สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ผีสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับกับมุมมองในทางมนุษยวิทยาดังนั้นแน่นอนว่า สิ่งที่มันเป็นมโนทัศน์ที่เชื่อมโยงนะครับในเรื่องผีสิ่งเหนือธรรมชาติและวิญญาณในทางมนุษยวิทยาเนี่ยนะครับก็คือการศึกษามนุษยวิทยาว่าในเรื่องของศาสนา นะครับรวมถึงการศึกษามนุษยวิทยาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความตายนะครับซึ่งมีความน่าสนใจนะครับผมก็ อยากจะยกตัวอย่างของคำกล่าวนะครับของเสถียรโกเศศที่บอกว่า ยุคก่อนมีศาสนาความเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายความเชื่อเกี่ยวกับร่างกายนะครับว่ามีสิ่งหนึ่งสิงอยู่ร่างกายตายแต่จิตใจหรือสิ่งที่อยู่ในร่างกายก็ยังคงดำรงอยู่โดยการเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับดังนั้นเนื่องจากการสูญเสียคนที่รักนะครับอย่างกระทันหันเนี่ยทำให้มนุษย์ไม่อาจที่จะทำใจรับได้จึงได้สร้างเรื่องราวคำอธิบายเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายขึ้นมาเนื่องจากในสมัยเริ่มต้นมนุษย์ยังไม่มีโลกทัศน์ในเรื่องของศาสนา นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นคำเป็นคำกล่าวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจและมีความสำคัญว่าในยุคก่อนที่จะมีศาสนา มนุษย์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อตัวร่างกายและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความตาย ดังนั้นงานชิ้นเอกของนักมนุษยวิทยาในยุคเริ่มต้นนะครับในฐานะที่เป็นคนตะวันตกผิวขาวนะครับและเป็นเจ้าอาณานิคมนะครับก็คือการศึกษาวัฒนธรรมการศึกษาชุมชนนะครับที่ล้าหลังนะครับทางด้านความเจริญทางด้านความทันสมัยนะครับและยังไม่ได้มีการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึง การศึกษาผู้คนที่อยู่บนรอยต่อระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่อย่างเช่นทวีปแอฟริกา นะครับแน่นอนว่าพื้นที่เหล่านี้มันกลายเป็นพื้นที่ดึงดูดนักมนุษยวิทยาในยุคแรกเริ่มให้เข้าไปศึกษาและอธิบายความเชื่อของคนพื้นเมืองก่อนยุคที่จะมีศาสนานะครับในปัจจุบันในนั้นศาสนาของคนพื้นเมืองก็จะเป็นศาสนาที่นับถือผีนับถือสิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือนับถือสปิริตของธรรมชาตินะครับดังนั้นแน่นอนว่า ในยุคเริ่มต้นนะครับที่ยังไม่มีศาสนาเนี่ยนะครับมันมีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณนิยมนะครับหรือสิ่งที่ พูดถึงลัทธิความเชื่อในเรื่องของวิญญาณสิ่งเหนือธรรมชาติและภูตผีปีศาจ ซึ่ง คำว่าวิญญาณนิยมนะครับมันปรากฏในงานของเอ็ดวาร์ด เบอร์เนสเทเลอร์นะครับซึ่งได้สร้างชุดคำในการอธิบายความเชื่อของคนพื้นเมืองนะครับที่เป็นเหมือนการลดทอนนะครับคำอธิบายนะครับสิ่งที่เรียกว่าศาสนาที่มักมองศาสนาในวงกว้างนะครับและศาสนาจะต้องเป็นสิ่งที่รับการยอมรับในระดับสากล แต่เทเลอร์บอกว่าศาสนาเนี่ยมันคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อถึงการมีอยู่ของสิ่งเหนือธรรมชาติหรือวิญญาณนะครับมันคือ the belief นะครับ in spiritual beings นะครับภายใต้ลักษณะของความแตกต่างของร่างกายที่มีชีวิตกับร่างกายที่ตายไปแล้วดังนั้นแน่นอนว่า คำว่า animism เนี่ยนะครับมันจึงถูกใช้นะครับโดยเทเลอร์นะครับที่พูดถึงลัทธิของการบูชาภูตผีวิญญาณสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้น หรืองานของโลวี่นะครับซึ่งเป็นงานศึกษาช่วงต่อๆมาก็ได้ท้าทายคำจำกัดความของเทเลอร์ด้วยการอธิบายความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่า spiritual จิตวิญญาณกับสิ่งที่เรียกว่า material หรือวัตถุ ซึ่งแน่นอนว่าวิธีคิดแบบทวิลักษณ์เนี่ยมันกลายเป็นปัญหาของชาวตะวันตก นะครับในการในวิธีคิดแบบแบ่งแยกขั้วนะครับระหว่างธรรมชาติกับวัฒนธรรมนะครับมนุษย์กับวิญญาณนะครับวัตถุกับความคิดนะครับซึ่งอันนี้ถือว่ากลายเป็นประเด็นปัญหาสำคัญที่การพยายามแบ่งขั้วแบบนี้นะครับมันทำให้เห็นความไม่เชื่อมโยงกันนะครับของสิ่งต่างๆเหล่านี้ หรือในขณะที่งานของโฮโลเวลเออร์วิงนะครับเออร์วิงก็บอกว่าสิ่งไม่มีชีวิตอย่างเช่นหินสิ่งประดิษฐ์ต่างๆและปรากฏการณ์ในทางธรรมชาติเนี่ยนะครับก็อาจจะกระทำการเคลื่อนไหวและทำตัวเหมือนบุคคลได้ซึ่งอันนี้เป็นรากฐานของการศึกษาเรื่องของ animacy นะครับในเรื่องของความเป็นตัวตนที่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อยู่ตลอดเวลานะครับและมีปฏิสัมพันธ์ที่เป็นรูปธรรมระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับเช่นเดียวกับงานของเดสโคลานะครับเดสโคลาก็ เขียนหนังสือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับเขาเขียนเรื่อง Societies of Nature and the Nature of Society นะครับเดสโคลาก็สำรวจขอบเขตภายใต้แนวคิดโครงสร้างนิยมของเลวีสเตาส์นะครับเพื่อสร้างแนวคิดใหม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติกับสังคมผ่านงานศึกษางานวิจัยของเขานะครับในพื้นที่เขตอเมซอนของบราซิลนะครับดังนั้นเขานิยามนะครับวิญญาณว่าเป็นความเชื่อนะครับของมนุษย์ที่เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่นะครับและสิ่งเหล่านี้มันมีกระบวนการทางจิตวิญญาณของตัวมันเองและมนุษย์ก็สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับภายใต้ความสัมพันธ์ของการป้องกันการล่อลวงการเป็นปฏิปักษ์การเป็นพันธมิตรหรือการแลกเปลี่ยน นะครับซึ่งแน่นอนว่าวิธีคิดแบบนี้มันเป็นการฟื้นคืนชีพให้กับความคิดเรื่องลัทธิวิญญาณนิยม animism ของ เทเลอร์นะครับในทางตรงกันข้ามเนาะก็มีงานของวิเวรอสเดอคาสโตนะครับซึ่งบอกว่า ความเชื่อเรื่องผีเนี่ยมันเป็นภาวะวิทยาที่แสดงเห็นถึงลักษณะทางสังคมวัฒนธรรมความสัมพันธ์ของสิ่งที่เป็นมนุษย์และสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ นะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาได้ท้าทายความคิดของเดสโคลานะครับที่เน้นว่าแนวคิดวิญญาณนิยมนะครับเชื่อมโยงกับเรื่องของโทเทมที่เป็นการจำแนกแยกประเภทนะครับแต่ว่าคาสโตให้ความสำคัญกับภาวะวิทยาโดยให้คำจำกัดความของลัทธิวิญญาณนิยมว่าเป็นการเป็นภาวะที่มันมีลักษณะผกผันนะครับของลัทธิธรรมชาตินิยมแบบตะวันตก ซึ่งมีสมมติฐานตั้งอยู่บนเรื่องของความต่อเนื่องทางชีววิทยาทางวิวัฒนาการและก็ทางพันธุกรรม นะครับของร่างกายมาสู่การให้ความสนใจเกี่ยวกับความแตกต่างในระดับจิตวิญญาณนะครับที่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมจิตวิญญาณความคิดแล้วก็จิตใจที่อยู่เหนือร่างกายแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ดังนั้นการอธิบายเรื่องผีและวิญญาณในปัจจุบันจึงถูกเน้นในระดับของความคิดและวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่เป็นสำคัญ ผมย้อนกลับไปที่งานของนักวิทยาชาวอังกฤษที่ชื่อว่าเจมส์เฟรเซอร์นะครับซึ่งเขียนหนังสือเรื่อง The Golden Books ในปีคศหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับเขาก็ได้วิเคราะห์ว่าความตายเนี่ยมันนำไปสู่การฟื้นคืนชีพได้อย่างไรนะครับแนวความคิดดังกล่าวก็มีอิทธิพลอย่างมากในการศึกษาทางมนุษยวิทยาที่เกี่ยวข้องกับความตายในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องวิธีคิดว่าด้วยเรื่องของการเกิดใหม่ Rebirth นะครับซึ่งเชื่อว่าความหมายของการตายไม่ใช่การสิ้นสุดแต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต Life Giving Death นะครับที่ทำให้คนตายสามารถปรากฏหรือดำรงอยู่ได้จะเปลี่ยนรูปแบบหรือสภาวะไปเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะในงานศึกษานะครับในทางด้านมนุษยวิทยาในยุคหลังๆที่พูดถึงสภาวะเช่นนี้ ดังนั้นแน่นอนว่า สิ่งหนึ่งเนาะที่ผมเห็นนะว่า พฤติกรรมของมนุษย์มันสัมพันธ์กับวิธีคิดนะครับในเรื่องของความตายนะครับอย่างเช่นมันมีงานศึกษาของโรเบิร์ตเฮิร์สนะครับซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเฟเซอร์แล้วก็ เฮิร์ตก็อาศัยข้อมูลจากชนพื้นเมืองนะครับอย่างเช่นมาลาโยโพลินีเซียนนะครับแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของความตายโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างวิญญาณของผู้ตายและพิธีศพที่จัดขึ้นโดยญาติพี่น้องนะครับซึ่งนำไปสู่การอธิบายแล้วก็การตีความเรื่องของอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่มีพิธีกรรม รวมทั้งการตั้งคำถามว่ามนุษย์ปฏิบัติต่อผู้ตายอย่างไรและสังคมแต่ละแห่งมีความเชื่อเกี่ยวกับความตายอย่างไร โดยเฮิร์ชชี้ให้เห็นว่าความตายนำมาซึ่งความโศกเศร้าแก่หมู่ญาติมิตรนะครับและญาติคือกลุ่มที่ต้องปฏิบัติต่อคนตายโดยมีระเบียบสังคมคอยกำกับคอยควบคุมความเศร้าโศก นะครับดังนั้นความเศร้าโศกหรือความโศกเศร้าเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากสังคมจุดนี้เองที่ทำให้นักมนุษยวิทยาสนใจเรื่องของสัญลักษณ์ความตายนะครับที่เน้นการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างการสร้างชีวิตและการเกิดใหม่ รวมถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ที่ปรากฏอยู่ในพิธีกรรมศพ นอกจากนี้สภาวะความตายยังสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างบรรพบุรุษลูกหลานรวมถึงกลุ่มคนอื่นๆในสังคมผ่านเรื่องของวิญญาณพลังอำนาจและความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นการจัดการกับวิญญาณ นะครับมันก็สะท้อนให้เห็นการต่อสู้กันหรือสภาวะขัดแย้งกันระหว่างภาวะมีระเบียบกับสภาวะที่ไร้ระเบียบ นะครับหรือสิ่งที่อยู่ในระเบียบกับสิ่งที่อยู่นอกระเบียบที่สัมพันธ์เชื่อมโยงกับเรื่องของเวลา นะครับและสภาวะไร้กาลเวลาหรือ timeless เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเวลาเนี่ยมันมีลักษณะเด่นที่น่าสนใจก็คือว่าเวลามันดำเนินไปและเวลาเป็นสิ่งที่ย้อนกลับไม่ได้ นะครับเช่นเดียวกับฤดูกาลนะครับเวลาสะท้อนภาพของการมีชีวิตการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตต่างๆแต่วิญญาณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกระเบียบ มันอยู่นอกเวลาเต็มไปด้วยความสับสน นะครับความความไม่อาจควบคุมมันได้และสภาวะที่คุกคามแล้วก็เป็นอันตราย ดังนั้นมันจึงต้องมีพิธีกรรมบางอย่างที่จะสร้างสภาวะใหม่ของคนตายที่เปลี่ยนจากสภาวะของความเขาเรียกว่าไร้ระเบียบไปสู่ความมีระเบียบนะครับ นะครับเช่นเดียวกับมนุษย์ที่เปลี่ยนผ่านจากสภาวะมีระเบียบไปสู่ไร้ระเบียบแล้วก็ต้องถูกจัดระเบียบอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกับคนเป็นที่ก้าวไปสู่คนตายกลายเป็นวิญญาณแล้วก็วิญญาณก็จะถูกนะครับรวบรวมไว้อยู่ในประเภทนะครับ บางอย่างอย่างเช่นวิญญาณบรรพบุรุษวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอันนี้ก็คือการจัดอยู่ในระบบระเบียบ ดังนั้นแน่นอน นะครับการเข้าสู่ระเบียบก็คือการทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ มีสภาวะของการเปลี่ยนผ่านนะครับจากวิญญาณร้ายกลายเป็นวิญญาณดีนะครับการได้รับสถานะให้เป็นวิญญาณบรรพบุรุษหรือวิญญาณผู้พิทักษ์อันนี้คือกระบวนการเดินทางแห่งโลกของชีวิตไปสู่โลกที่ศักดิ์สิทธิ์หรือโลกที่เหนือกว่าหรือโลกเหนือธรรมชาติดังนั้นสิ่งนี้น่าสนใจว่ากระบวนการดังกล่าวเนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นถึงการจำแนกแยกประเภทของการตายร้ายตายดีนะครับการตายซึ่งสัมพันธ์กับความอุดมสมบูรณ์ความอดอยากแห้งแล้งความตายบางอย่างไม่สามารถนำมาสู่การเกิดใหม่ได้อย่างเช่นในสังคมฮินดูการฆ่าตัวตายถือเป็นบาปหนักแล้วก็ทำให้วิญญาณไม่สามารถกลับเข้ามาสู่วงจรชีวิตได้วิญญาณก็จะถูกละเลยในขณะที่วิญญาณซึ่งนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์วิญญาณของคนคนนั้นก็จะถูกปฏิบัติราวกับว่ามีตัวตนอยู่จริงและได้รับการเคารพบูชากราบไหว้โดยมนุษย์ ดังนั้นกระบวนการจัดการศพการควบคุมศพนะครับก็คือการจัดการกับความกลัวความน่าขยะแขยงนะครับรวมถึงการจัดการกับความขัดแย้งซึ่งเป็นพื้นฐานของสังคมซึ่งมาซึ่งนำมาซึ่งรูปแบบของพิธีกรรมในการจัดการกับบุคคลที่ถึงแก่ความตายหรือแปรสภาพเป็นศพและก็วิญญาณ นะครับซึ่งคนเหล่านี้ก็ต้องได้รับการปฏิบัติในเชิงพิธีกรรมไม่ว่าจะเป็นการฝังการเผาการเฉือนศพการทิ้งไว้ในช่องเขาหรือการลอยน้ำเพื่อให้วิญญาณของผู้ตายไปสู่โลกหลังความตายอย่างสงบ ดังนั้นวัฒนธรรมของมนุษย์ก็เลยมีศูนย์กลางอยู่ที่ความเชื่อนะครับในเรื่องชีวิตหลังความตายซึ่งแทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของมนุษย์พิธีกรรมความตายและพิธีกรรมการไว้ทุกข์ที่ดำเนินการโดยผู้คนที่อยู่ในความโศกเศร้า ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่สิ่งมีชีวิตจะได้สัมผัสกับการเชื่อมโยงผู้เสียชีวิตหรือสิ่งที่เราเรียกว่าวิญญาณ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจเนาะแล้วมันทำให้เห็นความเชื่อมโยงซึ่งไม่ได้แยกขาดจากกันระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือโลกของคนเป็นกับโลกของคนตาย ดังนั้นแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมในศาสนานะครับที่มีบรรทัดฐานความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาติผีและวิญญาณที่แตกต่างกันนะครับปรากฏให้เห็นนะครับในสังคมในยุคปัจจุบันอย่างเช่นวัฒนธรรมของชาวเอเชียวัฒนธรรมของชาวตะวันตกนะครับก็มีการอธิบายสิ่งเหล่านี้ด้วยปรัชญาทางศาสนาที่แตกต่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสตศาสนานะครับที่มีพันธสัญญาว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับชีวิตในสวรรค์หรือในนรกในขณะที่ศาสนาพุทธหรือฮินดูหรือลัทธิเต๋าก็จะมีความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดของวิญญาณซึ่งจะออกจากร่างกายนะครับเมื่อตายแล้วเข้าสู่ร่างใหม่ผ่านวัฏจักรของการเกิดใหม่ แม้ว่าในบางสถานการณ์วิญญาณบางดวงก็ยังท่องไปอยู่ในโลกในรูปของผีก็ตาม ความเชื่อดังกล่าวก็มีรากฐานมาจากลัทธิผีศาสนาพุทธศาสนาฮินดูและศาสนาเต๋าซึ่งสอนว่าวิญญาณของคนตายสามารถดำรงอยู่ได้หลังจากการตายและการสลายตัวของร่างกาย นอกจากนี้ความเชื่อเรื่องผีก็ยังฝังแน่นอยู่ในวัยเด็กในรูปแบบของข้อห้ามพิธีกรรมทางสังคมอย่างเช่นการบูชาบรรพบุรุษและเรื่องเล่าผีตัวอย่างเช่นเด็กไทยก็จะได้รับการสอนและตระหนักดีอยู่ถึงตระหนักถึงการมีอยู่ของผีและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นหากดูหมิ่นและก็ลบหลู่ นะครับเราจะถูกสอนนะครับให้พูดว่าหรือให้คิดว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับและถูกสอนให้ท่องคาถาป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจรวมถึงการสวมพระเครื่องขนาดเล็กไว้ที่คอเพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีหรือภูตผีวิญญาณร้ายต่างๆในทำนองเดียวกันเด็กชาวจีนก็ได้ถูกสอนให้หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ศพเพราะเชื่อว่าจะนำความโชคร้ายมาให้ ดังนั้นความกลัวผีมันจะถูกปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กนะครับและก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับผ่านการผลิตซ้ำของสื่อนะครับต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะดำเนินต่อไปจนถึงวัยโตหรือวัยเป็นผู้ใหญ่ แม้ว่าความเชื่อดังกล่าวในหมู่หนุ่มสาวในยุคปัจจุบันนะครับผู้มีการศึกษาที่เพิ่มมากขึ้นสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ความเชื่อตรงนี้มันลดน้อยหรืออ่อนแอลงแต่ว่าโดยรวมแล้วความเชื่อเรื่องผี สิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือ ความเชื่อในเรื่องสายมูเตลูอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ยังมีอิทธิพลอย่างเข้มแข็งอยู่มากในชีวิตประจำวันของผู้คนไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนในปัจจุบัน ดังนั้นแม้ว่าการศึกษาแบบวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะเติบโตขึ้นแต่การศึกษาก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องลบล้างความเชื่อเรื่องผี ที่สำคัญก็คือว่า ความเชื่อเรื่องผีไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นความเชื่อร่วมกันในสังคมอย่างเช่นความเชื่อของชาวจีนที่ส่วนประกอบหลักของจักรวาลก็คือเทพเจ้านักบุญผู้พิทักษ์ผีบรรพบุรุษและสิ่งมีชีวิตในขณะที่บรรพบุรุษและผู้พิทักษ์ปกป้องลูกหลานและผู้ที่บูชาพวกเขานะครับผีอื่นๆก็สามารถคุกคามชีวิตได้ในทำนองเดียวกันชาวจีนในสิงคโปร์ก็เชื่อว่าการจบชีวิตของคนคนหนึ่งและถูกฝังโดยไม่มีพิธีกรรมที่เหมาะสม ก็ถือว่าเป็นการตายที่ไม่สมศักดิ์ศรี และทำให้เหยื่อต้องทนทุกข์ทรมานราวกับผีที่อยู่ไม่สุขนะครับวิญญาณก็จะเดินเตะไปอย่างไร้ความสงบสุขและก่อกวนชีวิตของคนที่ดังดำรงอยู่ ในทำนองเดียวกันชาวไต้หวันก็เชื่อเรื่องว่ามันมีผีพเนจรของผู้ที่จมน้ำนะครับทำให้พวกเขามีความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ นะครับที่เกี่ยวข้องกับชีวิตโดยเฉพาะในช่วงเดือนแห่งผีนะครับซึ่งเชื่อว่าผีพเนจรจะรับการปล่อยตัวจากนรกชั่วคราวดังนั้นในช่วงเวลานี้ทุกคนก็จะไม่ออกจากบ้านหรือไปในพื้นที่ที่มันมีวิญญาณเหล่านี้อยู่นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ มันทำให้เราเห็นความเชื่อเนาะซึ่งไม่ใช่แค่ในสังคมตะวัน ออกอย่างเดียวเนาะในสังคมตะวันตกในยุควิกตอเรียนเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อเหมือนกันว่า หลังจากตายไปแล้ววิญญาณของผู้ตายกับวิญญาณเร่ร่อนอื่นๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะติดอยู่ในโลกนี้หรือครอบครองสิ่งที่มีชีวิตนะครับหรือครอบครองอ่าอยู่ในกระจกในภาพวาดดังนั้นเนี่ยแน่นอนการคลุมผ้าด้วยผ้าห่อศพสีดำเพื่อไม่วิญญาณติดอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ปล่อยให้พวกเขาถูกขังอยู่ในอาณาจักรแห่งชีวิตเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำนะครับหรือในวรรณคดีของวิกตอเรียนนะครับที่เราจะเห็นปีศาจที่ปรากฏตัวที่หน้าต่างกระจก นะครับแล้วก็พยายามที่จะเรียกร้องให้สิ่งมีชีวิตเข้ามาในบ้าน พิธีกรรมจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อให้ความแน่ใจว่าวิญญาณเนี่ยได้เดินทางไปสู่ชีวิตโลกหน้าได้สำเร็จดังนั้นพิธีศพแบบวิกตอเรียนจึงเป็นสิ่งที่ปกป้องคนเป็นและช่วยให้คนตายได้เดินทางต่อไป ดังนั้นในยุควิกตอเรียนร่างกายของผู้ตายก็ยังถูกเก็บอยู่ในบ้านนะครับถูกแต่งตัวและให้นอนหลับบนโลงเพื่อให้ครอบครัวได้มาเห็นหน้าคนที่รักอีกครั้ง ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็จะมีการเปิดโลงสำหรับการไว้ทุกข์รวมทั้งในยุควิกตอเรียนการตายของเด็กก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำภาพถ่ายก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตของเด็กน้อยการถ่ายภาพใบหน้าของเด็กผู้ตายเพื่อระลึกถึงผู้ตายภาพถ่ายเหล่านี้ได้รับการบันทึกและเก็บรักษาตลอดโดยคนเป็นที่มีอายุยืนเขาเรียกว่าอายุยืนกว่าผู้ตายดังนั้นภาพถ่ายดังกล่าวจึงกลายเป็นของที่ระลึกที่น่าหวงแหนและเก็บรักษาไว้ในความทรงจำของคนเป็นเกี่ยวกับคนตาย ดังนั้นแน่นอนนะครับมาถึงบทสรุปก็คือว่าเราจะเห็นว่าความตายเกี่ยวโยงกับความเชื่อในทางศาสนานะครับที่มันเชื่อมโยงกับวิธีคิดวิธีการปฏิบัติมุมมองของผู้ตายนะครับของคนเป็นที่มีต่อผู้ตายรวมถึงเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากการสูญเสียพลัดพรากนะครับความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายการเดินทางของวิญญาณซึ่งมันเชื่อมโยงกับพิธีกรรมความเชื่อต่างๆซึ่งแน่นอนว่าเราจะพบปรากฏการณ์เหล่านี้ทั้งในสังคมตะวันตกและในสังคมตะวันออกซึ่ง ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับแต่ทุกคนก็ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกับความรู้สึกต่อการสูญเสียความเชื่อมโยงตัวเองกับคนตายและสิ่งที่คนตายได้มอบไว้ให้กับคนเป็น ขอบคุณครับ